เตรียมเนื้อแดดเดียว งามๆไว้ส่งให้กับลูกค้าในใต้หวัน สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกสู่ทุกคน ผมยอดธงไชย อ่า มื้อนี้ จะพามาเบิ่ง เนื้อแดดเดียวนะครับ เป็นแบรนด์ของยอดธงไชยเองนะครับ ซึ่ง เฮ็ดขายนะครับอยู่ในพื้นที่ใต้หวันทุกพื้นที่นะครับ
走过前生，
อ่า
我历经多少风霜，
ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นแบบในรูปแบบแพ็กเกจ
才能够回到
เล็กๆนะครับ
你的身边？
เตรียมที่จะส่งให้กับอ่า ร้านไทยนะครับ
等待的容颜
ในใต้หวันนะครับ
是否依然没有改变？
อ่า นอกจากจะมีแบบแพ็กเกจเล็กๆแล้วนะครับ
迎接
พี่น้องป้องปาย
我浮沉。
อ่า ก็จะมีในรูปแบบเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
等待我的人
ซึ่ง
是否还坐在窗前？
อ่ายอดธงไชยก็จัด
带几行经年，
ให้ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ
迎接晨昏。
ในใต้หวันนะครับ
是否还依然在门前挂一盏小灯，
อ่า ซึ่งยอดธงไชยนะครับ ก็ได้
牵引我回到你的身边？
เฮ็ดออกมานะครับเพื่อที่จะให้ อ่าลูกค้านะครับที่
灵灵一场空，在梦里浮沉。
อ่า บริโภคนะครับได้บริโภคกันแบบทั่วถึงนะครับ
不敢问当年是假是真。
บางคนก็อยากจะได้ในรูปแบบแพ็กเกจเล็กๆนะครับ บางคนก็อยากจะได้ในรูปแบบหนึ่งกิโลกรัมก็จัดให้
流水年华任它去。
ครับผม